สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องมีข่าวดีมาแจ้ง มีเรื่องดีๆ โตดีโตเด็ดมาฝากอีกคือเก่า จังใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าสิเป็นเรื่องหยังเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากทุกๆ ท่านนะคะ ช่วยกันกดถูกใจค่ะ ช่วยกันกดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขต่างๆ ที่เพิ่นได้เอาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆ ค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นทีเด็ดในส่วนล่างอย่างเดียวนะคะ โค้งสุดท้ายของเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ฟันเน้นมาให้แล้ว สองคู่สองหางนี้ อัดได้อัดหนักๆ นะคะ มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นจังใดนะคะ จะกลับมาเดินอีกบ่ จะกลับมาเข้าบ่นะคะ เดี๋ยวรู้พร้อมกัน มื้อนี้ยังบ่ฮู้ ฮู้แค่โตเน้นนะคะ แต่ว่าสิถืกบ่ถืกพุ้น หลังวันที่ 1 นะคะ 1 กุมภาเนาะ หลัง 4 โมงแลงนะคะ ค่อยจะฮู้ว่าสิถืกแท้บ่นะคะ ตอนนี้เซียนส่องก็บอกบ่ได้คือกัน เพราะว่าเลขมันยังบ่ออก คุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้นะคะ มาพบมาเจอกันเป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ 26 แล้วนะคะ 26 มกราคม 2568 นะคะ เหลือเวลาอีกแค่ 5 มื้อเท่านั้นนะคะ จะฮอดจะถึงอีกแล้วนี่รัฐบาลไทยเฮาอะนะ นึกว่าแม่นเลขของตะออกไปเมื่อวานนี้ คุณพ่อคุณแม่ แป๊บๆ นะคะ จะฮอดอีกแล้วนะคะ สิได้ลุ้นได้ใจตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีโตในใจไป มื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องแหน่ว่า ทางบ้านคุณพ่อคุณแม่นี่ดังโตใด หรือว่ามีโตที่ FC คุณพ่อคุณแม่นี่มักบ่ สิตรงใจสิถืกใจคือจั่งกันกับเซียนส่องบ่ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนำแหน่เนาะ อ่ะ เว้าถึงแนวทางของเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นได้ปล่อยต่องวดมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นล็อกเก้าหางนะคะ จับคู่เก้าหางมาให้ในทุกๆ งวดนะคะ คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นจะลงทุนเองนะคะ ล่างอย่างเดียวแล้วก็ลงทุนโตตรงเท่านั้น ก็เลยสิมีเก้าคู่เก้าหางนี้นะคะ พ่อเพิ่นเลือกเอาไปหยิบไปจับไปลงทุนเอง กะได้เอามาแบ่งปันเฮาตั้งแต่ต่องวดแล้ว เดี๋ยวเซียนส่องขอทวนก่อนละกันเนาะว่าเก้าหางที่พ่อให้มาแต่ที่แรกมันมีตัวใดแน่ เผื่อ FC บางท่านบางคนนะคะ อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปต่องวดนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือชุดที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ปล่อยออกมานะคะ เป็นคลิปแรกที่เซียนส่องได้นำเสนอน่าจะประมาณ 4-5 มื้อที่แล้วนะคะ 5 วันที่แล้วประมาณนี้ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะ ตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะสำหรับสูตรของพ่อเนาะ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ให้มาก็มี 04 14 24 30 31 39 82 83 แล้วกับ 89 ค่ะ เก้าหางนี้นะคะ ตอนเซียนส่องลงคลิปไปต่องวดเนาะก็มี FC คอมเมนต์กันมาหลายว่า โอ้ เลขงวดนี้นะคะพ่อให้มาทรงคือทรงงามนะคะ กะที่จริงกะงามกะคือทุกงวดนะคะ แต่ว่ากะเนาะตัวเลขแนวทางนะคะกะบ่มีไผสิไปฮู้ได้ว่าเลขมันสิออกหยังนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะเฮากะมีหน้าที่หนูมีหน้าที่นำเสนอแนวทาง คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่เบิ่งแนวทางกะสังเกตเอานะคะ ว่าช่วงใดที่เพิ่นเริ่มเข้าดีหรือถ้าช่วงใดที่เพิ่นบ่ค่อยเข้าเฮากะพักๆไว้ก่อนนะคะ จอบๆซ่อมๆเบิ่งก่อน ถ้าช่วงใดที่รู้สึกว่า กลับมาเดินกลับมาเข้าเฮาก็ค่อยเริ่มตามนะคะ ประมาณนั้นในการหาแนวทางเนาะ สิตามทุกงวดมันก็บ่ไหวนะคะ เราต้องสังเกตด้วยสักนิดนึงนะคะ เว้าถึงแนวทางเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็คือมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นแบบเข้าติดต่อกันนะคะ 4-5 งวดเลยนะคะ แล้วก็ประเด็นคือเข้าโตเน้นพร้อมนะคะ เน้นตัวไหนออกตัวนั้นนะงวดนั้น ช่วงนั้น 3 งวดติดเนาะ เข้าสองคู่สองหางที่เพิ่นเน้นให้นี่ เข้าตรงๆพร้อมนี่คุณพ่อคุณแม่ เป็นช่วงที่โอ้ย จงต้องยอมรับพ่อเพิ่นเลยนะคะ ให้เลขมาถืกแล้วยังมาเน้นถืกอีก ยังเป็นตัวตรงตามสูตรอีกนะคะ หวังว่าเนาะ เซียนส่องกะมีความหวังว่างวดนี้นะคะ หวังว่าให้เป็นจั่งซั้น อยากให้ถืกอีกนะคะ เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่ FC ที่ได้เบิ่งได้ตามนะคะ เพื่อได้โชคได้หมานนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ อุ้ย ว่ามันเขียนรายงานวันนี้ <laughs> ว่ามันเขียนอิหยังเกาะ เวลาเขาจีส่งจดหมายเป็นทางการนะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ว่าซั่น โอ้ย เฮงเว้าเฮงคือสันนี้เซียนส่อง เอ้า มื้อนี้นะคะ มีตัวเน้นมาให้ พ่อก็เน้นมาสองคู่สองหางนะคะ แต่ว่าเก้าคู่เก้าหางนี้ก็คือพ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นลงทุนไปแล้วนะคะ ทุกตัวนะคะ ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว แต่ว่าสองหางนี่คือเน้นให้นะคะ บางท่านบางคนอาจจะทุนน้อยนะคะ พ่อก็เลยว่าขอให้พ่อเพิ่นเน้นให้ หนูก็เลยตามให้ตามตัวเน้นโค้งสุดท้าย แล้วก็เป็นการย้ำสำหรับแนวทางนี้นะคะ ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งเนาะ ตัวเน้นสองคู่สองหางในงวดนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ จักสิเป็นจังใดดอกนะคะ แต่ว่าเพิ่นเน้นตัวนี้ล่ะ จักสิคือบ่คือ จักสิแม่นบ่แม่น หนูก็บ่รู้คือกันนะคะ เว้าถึงเนาะ งามอยู่ ที่คิดว่าสิถืกใจ FC อยู่ ถืกใจบางท่าน บางท่านก็บ่ถืกใจ คือว่าหั่นล่ะ มีอยู่สองอย่างเนาะ เขาเว้าแฮงเว้าแฮงคือบาดที่นี่ <laughs> เว้าแต่แนวมันแม่นนะคะ นี่ค่ะ พ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเน้นไปที่ 30 กับ 31 ว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ เป็นจั่งใด เป็นตาคือบ่ คือเป็นแปลกๆ เนาะ เป็นทรงแปลกๆ แต่ว่าก็นะ เป็นไปได้หมดนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ ความบ่แน่นอนก็คือความแน่นอนนะคะ มีอยู่สองอย่างนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ FC ก็พิจารณาดูนะคะ 30 กับ 31 นี่มันเป็นตาคือบอนะคะ หรือว่า FC มักคู่อื่นๆ ก็ลองเลือกเบิ่งนะคะ งามเบิดทุกโต แต่ว่าตอนนี้นะคะ เฮายังฟันธงบ่ได้ คือจั่งที่บอกนะ เลขมันยังบ่ออกกะ ทุกตัวสามารถออกได้หมดนะคะ ที่จริงบ่แม่นแค่เก้าหางที่เซียนส่องนำเสนอตอนนี้นะคะ 00 ถึง 99 เปอร์เซ็นต์ที่สิออกนี่ท่อกันเบิดนะคะ ในตอนนี้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์เท่าๆ กันหมดทุกตัวทุกเลขเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันสิขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของไผของมัน ช่วงใดที่ดวงผู้ใดกำลังขึ้นก็ถืกอิหยังก็ปึ๊บปั๊บถืกโลดนะคะ ถ้าดวงบ่ปังปานใดก็อาจสิซุยแน่ ลอยแน่นะคะ หรืออาจสิบ่ถืกเลยก็มีนะคะ ดวงน้อยดวงมากนะคะ ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคล เพราะว่าโลกนี้เนาะ มันบ่มีไผสิรวยพร้อมกัน บ่มีไผสิมาถืกเลขพร้อมกันเบิดประเทศดอก คุณพ่อคุณแม่ ถ้าถืกเลขอยู่ตลอดพร้อมกันเบิดก็คือสิบ่มีไผทุกข์ไผรวยดอก คือสิบ่แบบ คือมันจะไม่สมดุล มีผู้ถืกก็มีผู้บ่ถืก มีผู้บ่ถืกก็มีผู้ถืกนะ โอ้ย คือเว้าไปเว้าไปเว้ามาเลยสิกลายเป็นปริศนาธรรม ว่าสิเป็นการเทศน์แล้ว บ่ เอาไปพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเหมือนเดิมสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ เซียนส่องก็เอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูเนาะ ตามนั้นนะคะ สำหรับเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้นะคะมีหลายแนวทางมากๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะ มาแล้วมื้อนี้จะนำเสนอ และก็คลิปถัดไป เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง มี FC คอมเมนต์กันหลายอยู่ว่าอยากฟังความฝันเซียนส่องนะคะ เพราะว่ามันโตเลขมันก็เป็นตาคืออีหลีที่คุณพ่อคุณแม่ฝันได้คักแน่ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะคะ ฝากติดตามคลิปถัดไปเนาะ วันนี้รู้พร้อมกันว่าซั่น หนูคือเฮ็ดตื่นเต้นแท้ บ่แม่น FC คอมเมนต์ว่าอยากฟังเนาะ หนูก็สิเว้าสู่ฟัง ถ้าบ่มีคอมเมนต์ว่าอยากฟังอยากได้ หนูก็สิบ่เว้าสู่ฟังเด้ ให้ผู้เพิ่นอยากได้ ให้เพิ่นได้มาฟังกันเนาะ และก็ขอฝากนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ผิวหน้าหมองคล้ำเนาะ หน้าเหี่ยว หน้าแห้ง หน้าเป็นฝ้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องมีครีมดีๆ มานำเสนอค่ะ ครีมหน้าสวยหน้าใสของเรานี่แหละนะคะ เป็นครีมบำรุงฟื้นฟูนะคะ ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นค่ะ ทาแค่ก่อนนอนใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกนะคะ หน้าเห็นผลแน่นอนนะคะ ขาวถึง 2-4 ระดับเลยนะคะ ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหรือว่าหน้าหมองคล้ำ ใช้หยังกะบ่ขาวบ่ใส ลองเอาไปใช้เบิ่ง คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะก็สามารถใช้ได้นะคะ เป็นหยังคือกล้าเว้า เพราะว่า FC หนูนะคะก็มีแต่รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ ก็คืออายุค่อนข้างเยอะแน่นะคะ สั่งไปใช้แล้ว เห็นผลกันมานักต่อนักค่ะ แฮ่งอายุหลายแฮ่งเห็นผลบัดเนี่ย ครีมตัวนี้นะ เอ้า ผู้ใดสนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์นี้เลย เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะ 0940292674 ค่ะ ค้นหาเพื่อนจาก ID หรือค้นหาเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็กรอกเบอร์นี้ลงไป ชื่อไลน์จะขึ้นมาว่าบุญนำโชค 3 นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีม เดี๋ยวเซียนส่องจะเป็นคนเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะ ฝากไว้ด้วยเนาะ อ้าว สิ่งดีๆ แนวทางตัวเลขดีๆ ครีมดีๆ ก็ฝากไว้แล้ว คลิปนี้ต้องขอจบไว้แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าไปเจอกันนะคะ ไปให้กำลังใจเซียนส่องแน่เด้อนะคะ ว่าสิเป็นฝันแบบใด สิเป็นโตเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่คิดไว้ในใจบ่ เดี๋ยวไปฟังกันคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ